Hunter Cop นั่นเอง
ยูฮู
โอ้โห อะไรมันจะฟิตเฟิร์มขนาดนั้น นี่ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราได้เรียนรู้วิธีใหม่ๆในการล้างบางผี ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย2คลิปที่ผ่านมา เราเนี่ยแค่ไปเจอผีแล้วก็แค่หาหลักฐานเฉยๆใช่ไหม แต่ครั้งนี้นะคะ เราจะขับไล่ผีจากจุดเกิดของมันเลย
เฮ้ยขับไล่
เฮ้ย
ว้าว
ผีเหรอคุณมีใบขับขี่หรือยัง
ฮะ <laughs> ต้องมีด้วยเหรอ
ฮะ
เอ้าคุณจะขับมันนะ
เดี๋ยวนะพี่คิดว่าเราอ่ะจะไล่ผีได้ไหมอ่ะหรือว่าผีจะไล่เราแทน
อ่ะ
คือมันตลกตรงที่ผิดจุ๊บแจงแบบข้ามมุกไม่คิดไป
พี่ไม่ต้องสนใจหรอกบางทีค่ำๆไปก็ได้
ดูดิอย่างเศร้า
เศร้าเลย
แต่ฉันว่านะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถล่าผีได้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆก็คือฉันเนี่ยได้ซื้ออุปกรณ์มาใหม่ด้วย เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิ
ของเรามีขนมปังไล่ผี
นั่นไม่ใช่ขนมปังแล้วนั่นคือแซลมอนที่เป็นชิ้น
<laughs> ชาววันชินเตอร์
เราก็ซื้อมาเหมือนกันเราซื้อมาเยอะด้วย
เออว่ะ
โอเค และในครั้งนี้ตัวเกมเนี่ยเขาอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะหมดด้วยอย่างเช่นพวกไม้กางเขนหรือว่าของที่ใช้ในการไล่ผีเนาะ
อ๋อ้
โอ
พี่ไม้เป็นไรขาอักเสบเหรอ ไปพวกเราจะไปที่บ้านหลังเดิมนะคะ ก็คือบ้านในอเมริกา USA นั่นเอง แต่ฉันเนี่ยเจอ Easter egg อะไรแปลกๆทุกคนมาดูนี่ดิ
ไหนครับไหนครับ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับผม
นี่เนี่ยถ้าเรามองออกไปตรงรถด้านซ้ายมือนะคะ เราเจอสัญลักษณ์แปลกๆเห็นเปล่า
นั่นมันสัญลักษณ์ SCP
หรือว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในองค์กรที่จะมาล่าพวกแบบสิ่งเหนือธรรมชาติเข้าไปกักเก็บในองค์กรลับหรือเปล่า
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยอะไรจะอะไรขนาดนั้นอะ
เป็นอะไร
ไปดีกว่าไปออกรถกันเถอะไป let's go
อาจจะไม่ออกกันเหรอ
สู้ไหม
เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเครื่องสแกนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยจะใช้ถือไม้กางเขนไว้ เผื่อว่าถ้าผีมาเนี่ยเราจะได้ขับไล่ผีไปในตัว แล้วเครื่องสแกนนี้ก็จะ
อืม
จับสัญญาณของผีนะคะ ดูสิว่าเราจะได้ประเภทผีอะไรบ้าง
ใครถือเครื่องเหลืองมาพี่
ฉันไม่ได้ถือ ฉันถือแต่เครื่องไอ้นี่ เครื่องสแกนอย่างเดียว
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัญญาณผีเฮ้ย ผีผู้ชายผีผู้ชายผมกระรอง
เฮ้ยนี่พวกแกมาทำอะไรในบ้านของฉันฮะ
ดูเหมือนว่ามันจะแบบจับสัญญาณได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ได้เป็นสัญญาณ 9P นอนค่ะ เป็นผีสัมภเวสีที่น่าจะตายจากการถูกฆาตกรรมแน่นอนอ่ะ เฮ้ย มันจะออกจากบ้านแล้วเฮ้ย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 ออกไปก่อนออกไปก่อน
โอ้ เฮ้ยไม่เอาแล้วไปแล้ว
ผีตัวนี้หลอนมาก
โอ้ตัวหักมาเลยโอ้โหมันหัก
แกจะมาขโมยกางเกงยีนตัวโปรดของฉันใช่ไหม
ใครจะมาขโมยยีนหรอ หลงบ้าหรือเปล่า
เอ้า นายไม่ได้ขโมยเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้จะมาขโมยกางเกงยีนมัน เอาล่ะสแกนได้9พีนอนครับผม แล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิในบ้านว่าผีตัวนี้เดี๋ยวมันชอบอยู่อากาศแบบไหนอาจจะเป็นผีที่ตายในขั้วโลกเหนือก็ได้ เรากลับมาในรถนะคะเราก็ดูที่กล้องของพี่กิตกล้องอันนี้เนี่ยพี่กิตบอกว่าสรรพคุณมันคือมันสามารถที่จะปรับมุมกล้องได้ไหมซ้ายขวาอย่างเงี้ยโอ้ยเฮ้ยมองได้ทั่วเลยมีใครอยู่หน้ากล้องด้วย
ดีครับ
เฮ้ยใครวะน่ะ
<chuckles>
รายงานข่าวจากสถานที่จริงหน่อยสิเราคุณเจออะไรบ้างครับคุณดีวา
อ๋อตอนนี้ยังไม่เจอ
เออ
อะไร
ยังไม่เจอเออ
เอาไหนบอกยังไม่เจอไงเอา
อุ้ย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 
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้โหมาตามถึงที่เฮ้ยหมุนคอรอด้วย
ปิดประตูดิเฮ้ย
ผีตัวนี้ที่มันกล้าแก่งมากนะทุกคน
ใช่
ป่ะพี่
ฉันว่านะเราต้องรีบไปหาของต้องสาปแล้วและจากนั้นเนี่ยเราจะทำพิธีการไล่ผีกันฉันว่าตัวนี้มันไม่ยากมันเป็นผีผู้ชายฉันจะล่อมันด้วยความเซ็กซี่ของฉันเอง ฉันจะเอาเครื่องวัดอุณหภูมินี้ไปตอนนี้อุณหภูมิของคุณติด17 องศานะ <laughs> เริ่มตัวเย็นนะเนี่ย
ตัวเย็นจังวะน่ะ
ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ไม่ใช่เซลเซียส
อ๋อโอเคไป
อ๋อ
พี่เราไปหาห้องครัวกันก่อนไหม
ปะ
ห้องครัวไม่รู้ว่ามีของต้องสาปเปล่า
จุ๊บใจไม่ต้องกลัวนะ
ว้าย
อะไร
พี่มีไม้กางเขนสำหรับตัวเอง
นี่ข้างหลังนี่ไงไม่เห็นเหรอวิ่งเนี่ย
ไม่มีฉันยังไม่เห็น
ไม่มีอะไรละแป้งไม่เห็นนะ
มันปรากฏตัวให้แค่พี่ไปเอ้ยเฮ้ย
พี่แป้งมันอยู่ข้างหลังพี่นะ
แป้งข้างหลัง
ห้ามเข้ามา ปิดประตูทุกคนปิดประตู
มันโอ้โห
โอเคเอ้ยทุกคนดูไม้กางเขนฉันดิ ตอนนี้ไม้กางเขนของแม่กลายเป็นสีเทา
ทำแล้วทำไงอ่ะถ้ามันมาตายเลยนะพี่
นี่ครับผม
พี่ถือเป็นแท่งไฟเลยอ่ะ
ในเมื่อผีมันเฮี้ยนมากขนาดนี้เราต้องกำจัดมัน <laughs> ผีสู้สู้ผีสู้ตายผีไว้ลายสู้ตายสู้สู้ พวกเรามาแล้วเรามาพร้อมกับไม้กางเขนคู่
ผมโดนวิญญาณดูดไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เขาไม่กี่ตายไปแล้วเหรอ
ไปฝากเก็บกล้องผมด้วย250นะ
โอ้ยยังห่วงของอีกนะ
ตายแล้วยังหวงของอีกไปพวกเรา แกคิดจะเล่นลิ้นกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะผีร้าย <laughs> ไม่ใช่ลิ้นอย่างนั้น อยู่ตรงไหนกัน เฮ้ย
อะไร
ตกใจเลย
ตกใจทุกแจกันดิ
ก็บอลมันเพดาน
เฮ้ย
มันยืดคอ โอ้โหตายขนาดนั้น
ด้วยนามแห่งพระเจ้าฉันต้องการให้แกหุบปากลงเพราะกลิ่นปากแกเหม็นมาก
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
ตอนนี้เราต้องถ่ายรูปผีเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่แน่ ทุกค ไม้กางเขนชั้นดำปีเลย
หมดแล้วเหรอ
เราต้องถอยทับออกมาหน่อย ตอนนี้เรามาดูรูปภาพที่เราได้มา ติดกางเกงยีนเต็มๆบวกกับภาพสองภาพสุดท้ายโอ้โห หน้านี่คือแบบชัดเจนมาก ไอ้ผีตัวนี้มันร้าย ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่
ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้
ยืนกลางแขนกลางขาเลยนะ
โอ้โหตีลังกา
นี่มันทำใยแมงมุมจริงๆแล้วไม่ใช่แบบแมงมุมที่ทำอ่ะคือตัวนี้แหละ นี่
เออ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งแจ๋ว
ปราบมันพี่ปราบมัน
เราต้องหาของนะคะที่มันน่าจะเป็นของต้องสาปรู้สึกว่าในบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันเอ้ยเฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ ฉันจับหมากลุกอ่ะแล้วมันก็ EL อ่ะ
จุ๊บแจงเราเช็คดีไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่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 พี่
เฮ้ย มีเสียงเปิดเอ้ย
เปิดไฟหน่อย
โอ้เปิดไม่ได้ไฟแตกไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอ้ยมีพี่แป้งถ่ายแถวนี้หน่อย
อะไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอ